อรุณสวัสดิ์กับช่วงเวลาของพิกัดกีฬาในข่าวเช้าวันศุกร์นะครับอยู่กับผมเช่นเคยภาคยศภาคเรืองไพศาลครับคืนนี้ยูโร 2016 จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับฝรั่งเศสจะพบกับโรมาเนียซึ่งตลอดเกมการแข่งขัน 1 เดือนนี้โค้ชซิโก้บอกว่าจะดูอิตาลีกับเยอรมันเป็นพิเศษนะครับเพื่อดูระบบแล้วก็รูปแบบมาปรับใช้ในการเตรียมทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยหลังจากเพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 44 เป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีครับล่าสุดโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยครับเตรียมศึกษาเกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2016 เพื่อดูรูปแบบการเล่นมาปรับใช้กับทีมชาติไทยที่กำลังเตรียมตัวลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย 1 กันยายนนี้ครับจะบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียเป็นเกมนัดแรกของกลุ่ม B ถือว่าคู่แข่งทั้ง 5 ทีมนั้นเป็นคู่แข่งที่หนักหนาสาหัสมากๆนะครับโค้ชซิโก้บอกว่าทีมที่จะดูเป็นพิเศษในยูโร 2016 นี้ก็คืออิตาลีครับถือว่ามีทีมที่มีระบบเกมรับที่เหนียวแน่นมากเพราะว่าการออกมาเล่นเป็นทีมเยือนต้องเน้นเกมรับที่รัดกุมให้มากที่สุดส่วนอีกทีมครับก็คือเยอรมนีครับซึ่งทีมแชมป์โลกทีมล่าสุดเป็นทีมที่ผู้เล่นนั้นแต่ละตำแหน่งมีวินัยที่ดีมากแต่ละคนรู้หน้าที่ของตัวเองและการเคลื่อนที่ของทุกคนนั้นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆตนเองนั้นก็ต้องเรียนรู้และนำมาปรับใช้กับทีมชาติไทยต่อไปครับ ก็เหลือเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับจะบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียวันที่ 1 กันยาแล้วก็นัดต่อไปนั้นก็จะเปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถานพบกับศึกหนักอีกหนึ่งทีมก็คือทีมชาติญี่ปุ่นครับ